ทักษะสำคัญที่จะเปลี่ยนเราให้กลายเป็นผู้ประกอบการระดับสูง ทักษะที่หนึ่งนะครับการมองเห็นโอกาสและภาพวิสัยทัศน์ของธุรกิจ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือเราต้องการทำธุรกิจแต่ไม่มีช่องทางโอกาสที่เรามองเห็น และไม่มีภาพวิสัยทัศน์ของธุรกิจนั้นเลย เห็นคนอื่นทำเรื่องนั้นทำธุรกิจนั้นดีเราก็อยากจะทำด้วย นี่เป็นจุดตายของคนที่คิดจะเป็นผู้ประกอบการ ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือ จากการเรียนรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ที่ผ่านมาของเราเนี่ยเราเห็นโอกาสในการยกระดับตัวเองเป็นผู้ประกอบการจากธุรกิจอะไร จากคุณค่าอะไรที่เราจะแก้ปัญหา pain point ของคนที่อยู่ในตลาด เมื่อเราเห็นโอกาสจากคุณค่าของเราที่จะไปแก้ปัญหาให้คนอื่นแล้วเนี่ยภาพวิสัยทัศน์ที่เรามองเห็นในธุรกิจของเราเนี่ยมันเป็นภาพอะไรในอีก สิบ ปีข้างหน้า ถ้าภาพนี้ชัดเจนแปลว่าเรามีทักษะเริ่มต้นที่สำคัญละเมื่อก่อนเนี่ยมันมีประสบการณ์ของความล้มเหลวจากการแห่ตามๆกันละเห็นใครขายยำขายได้ดีเราก็แห่ไปขายยำไปตามๆกัน เห็นใครปลูกเห็ดดีเราก็ไปเพาะเห็ดขายไปตามๆกัน เห็นใครปลูกยางพาราดีเราก็ไปปลูกตามๆกัน อันนี้ก็เป็นชนิดหนึ่งของการแห่ตามกันและสุดท้ายก็เฟลไปด้วยกัน ข้อที่สองคือทักษะในการขับเคลื่อนสี่บทบาทสำคัญขององค์กรนะบทบาทแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตลาดและการขายนะบทบาทที่สองเป็นเรื่องของการปฏิบัติการให้บริการลูกค้าในการซื้อการขายนะครับบทบาทที่สามเป็นเรื่องระบบ ไอ ที เทคโนโลยีทุกวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญละและบทบาทที่สี่คือเรื่องบัญชีการเงินเราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในสี่บทบาทที่ว่าแต่เราต้องรู้เราต้องเข้าใจและสามารถกำกับหาตัวผู้เล่นมาช่วยกันขับเคลื่อนได้ถ้าเรางงๆทั้งสี่บทบาทนี้เนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเราจะต้องไปจับประเมินตีความหมายในแต่ละเรื่องราวยังไงทำให้เรากำกับกิจการของเรายากกลายเป็นพึ่งจมูกคนอื่นหายใจร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเราอยู่ในสถานะนี้เนี่ยต้องรีบแก้ไขโดยเร่งด่วนเลยด้วยการศึกษาหาความรู้ให้มีความเข้าใจหรือพูดคุยกับคนที่เขาเข้าใจเรื่องนี้อธิบายความเพื่อให้เราไล่ตามให้ทันจะเลือกธุรกิจอะไรก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจแล้วก็พึ่งคนอื่นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอันนี้ถือว่าอันตรายข้อที่สามนะครับทักษะในการอ่านสัญญาณบวกสัญญาณลบแล้วก็แนวโน้มของธุรกิจหมายถึงว่าเมื่อเราบริหารกิจการไปเนี่ยเวลาเราดูตัวเลขดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับธุรกิจของเราเราต้องอ่านออกว่านี่เป็นสัญญาณอันตรายสัญญาณลบอันนี้เป็นสัญญาณบวกมีแนวโน้มที่ดีและมีแนวโน้มอะไรที่เกิดอยู่ข้างนอกที่เอื้อต่อธุรกิจของเราได้บ้างนะครับเช่นสมมุติว่าเรายิงแอดโฆษณาเต็มที่เลยแต่ว่าปรากฏว่าไม่มีลูกค้าตอบสนองซื้อเข้ามาหรือหาตัวแทนไม่ได้นั่นแปลว่าสัญญาณอ่อนแอมันบ่งบอกเราละว่าต้องปรับจูนบางอย่างอาจจะเป็นเพราะข้อเสนอของแบรนด์เราไม่ชัดเจนหรือการยิงแอดที่ไม่ตรงกลุ่มหรือการไม่มีอินฟลูเอนเซอร์ประจำแบรนด์ที่ดึงดูดผู้คนเข้ามาเราก็ต้องไปทบทวนเมื่อมีสัญญาณบวกเช่นคนที่กินสินค้าของเราแล้วรีวิวด้วยความประทับใจเข้ามาเออเรารู้ละว่าสินค้าตัวนี้น่าจะโดนแน่แล้วทำการส่งเสริมมากขึ้นมากขึ้นอย่างนี้คือ ทักษะที่เราสามารถอ่านได้ เมื่อเราอ่านเป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของเราก็จะปรับแบบถูกต้องเพื่อส่งเสริมให้ธุรกิจสามารถก้าวคืบไปข้างหน้าได้ ทักษะที่สี่ ทักษะการฟื้นฟูพลังใจและการบริหารความเชื่ออ้าวทำไมทักษะนี้สำคัญก็เพราะว่าตอนเราเริ่มต้นกิจการอ่ะมันไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกที่ทำอะไรแล้วมันจะเกิดผลลัพธ์ทันที บางครั้งพยายามแล้วพยายามเล่าผลยังไม่มาสักที เราก็ต้องมีความเชื่อว่าเฮ้ยคนอื่นทำธุรกิจนี้ได้ ถ้าเราศึกษาเข้าใจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเราก็ทำได้เว้ยความเชื่อมันจะทำให้เราไม่ลังเล ความลังเลจะทำให้เราถอดใจ เมื่อเราใส่ความเชื่อเราก็จะมีพฤติกรรมเรียนรู้พูดคุยกับทีม ปรับปรุงระดมสมองและหาทางแก้เกม แต่เราจะทำแบบนี้ได้นอกจากความเชื่อแล้วเนี่ยต้องฟื้นฟูพลังได้ด้วย เพราะช่วงที่ขับเคลื่อนธุรกิจใหม่ๆ มันต้องใช้พลังเยอะพลังผลักทั้งพลังดึงต้องใช้คู่กัน จึงต้องมีวิชาฟื้นฟูพลังเพื่อให้เราสู้ไม่ถอย ทักษะที่ห้าที่จำเป็นมากเลย การพัฒนาภาวะผู้นำและการบริหารการเปลี่ยนแปลง เมื่อเราเป็นเจ้าของกิจการโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็น เอส เอ็ม อี เราจะเป็น leader ที่คอยบัญชาการให้ผู้คนเคลื่อนไปข้างหน้าไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ ภาวะผู้นำตรงนี้มันต้องหล่อหลอมความเชื่อสร้างพลังความร่วมแรงร่วมใจของคนในองค์กร ซึ่งองค์กรเกิดใหม่มีโอกาสสูงมากที่คนก็จะลังเลสงสัยเหมือนกัน เราจึงต้องมีภาวะผู้นำที่โน้มน้าวคนอื่นให้เห็นภาพพร้อมลุยกับเราด้วยพลังที่สูงและทุ่มเททุกๆกิจกรรมเพื่อสร้างความสำเร็จให้ได้ นี่เป็นเรื่องภาวะผู้นำในขณะเดียวกันข้างนอกก็มีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมาก สิ่งที่เราเริ่มทำมันก็อาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง เราจึงต้องประเมินทั้งข้างนอกและข้างในที่เราทำและบริหารการเปลี่ยนแปลงให้ได้ เริ่มต้นจากเราไปสู่การทำทีมบริหารให้มีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นการที่เราต้องการยกระดับตัวเองเป็นผู้ประกอบการระดับสูงเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่ามีทักษะไหนบ้างที่เราต้องเติมเต็มจนสามารถขับเคลื่อนกำกับดูแลทีมงานของเราให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องพร้อมกับมีการบริหารการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาประเมินความก้าวหน้าและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาถ้าเรายืนหยัดนานพอพร้อมกับเรียนรู้ทำความเข้าใจจนเราเข้าใจมากขึ้นจนเกิดความชำนาญในการกำกับกิจการเนี่ยทุกคนสามารถเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จได้ครับ